อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสี่ เตรียมขึ้นเป็นไม้โยงขวาครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตั้งรับด้วยเบี้ยงอห้า อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอสี่ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยคอห้า จะเปิดในรูปของไม้โยงขวาเช่นเดียวกัน อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาชอสาม คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นคอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาชอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นมาจอสาม คู่ต่อสู้ลำเลียงเม็ดขึ้นงอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นชอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมางอสองเป็นไม้โยงขวา ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นจอเจ็ดเป็นไม้โยงขวาเช่นเดียวกันครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบแปรขบวนด้วยเบี้ยก้ามปูครับเบี้ยยอสี่ นี่คือลักษณะของเบี้ยก้ามปูสกัดไม่ให้คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอหกไปชอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นจอสอง จังหวะนี้คู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอหกไปจอห้า ชวนทะเลาะเลยครับตรงพื้นที่กลางกระดานนะครับ อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการส่งเบี้ยริมขึ้นมา จะช่วงชิงความได้เปรียบเชิงนอกในชายานะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบเบี้ยขึ้น อาจารย์นกกระจิบได้โอกาสส่งเบี้ยสูงขึ้นมาเป็นเบี้ยสูงมรณะนะครับทำให้โคนม้าของคู่ต่อสู้ เดินขึ้นทางด้านปีกซ้ายลำบากนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้จึงช่วงชิงพื้นที่กลับนะครับด้วยการส่งเบี้ยงอห้าไปงอสิบไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอสี่ จะแก้เบี้ยสูงของคู่ต่อสู้นะครับเตรียมนำม้ามาที่ขอไข่สาม ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจบุกอาจารย์นกกระจิบด้วยการใช้เบี้ยคว่ำกินเม็ดหงายไล่โคนไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบใช้โคนนะครับนำขึ้นมากิน จังหวะนี้คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยขอหกไปขอห้าจะบุกทางด้านปีกขวาของตนเองนะครับ อาจารย์นกกระจิบโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยการนำเบี้ยนอกกินตัดเบี้ยในไล่เม็ด คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยชอสามขึ้นมาชอสี่ ผูกเบี้ยสูงไว้นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยริม อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยงอสามขึ้นมางอสี่ไล่เม็ดฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยเม็ดกลับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาขอไข่สาม คู่ต่อสู้นำเรือยอมาที่ขอแปดครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอมาที่งอหนึ่งกดขุนคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนจากตากดมาที่จอแปด อาจารย์นกกระจิบนำม้าลงมาที่จอหนึ่ง เตรียมนำม้าขึ้นมาที่ตางอสามนะครับ คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ฉอแปด อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมางอสาม คู่ต่อสู้ถอยโคนลงมาที่จอแปดเตรียมนำโคนขึ้นไปที่งอเจ็ดนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ฉอสาม คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นฉอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับ ถ้าได้จังหวะดีๆจะใช้เบี้ยกินเบี้ยที่จอห้าเปิดหน้าบ้านของคู่ต่อสู้นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ ตัดสินใจถอยม้ามาที่ตาชอแปดป้องกันไว้นะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมาที่คอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบเดินเรือมาที่คอสอง คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นขอไข่หก จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการส่งเบี้ยริมขึ้นมาโจมตีเบี้ยใน ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจส่งเบี้ยขอห้าไปขอสี่ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้เบี้ยคอสามขึ้นมากินครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเบี้ยริมเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยงอสี่ขึ้นมางอห้าไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่งอแปด อาจารย์นกกระจิบนำโคนกินเบี้ยที่ขอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เรือกินเบี้ยที่กอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ขอไข่สอง ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปที่ตาจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปซ้อนครับ คู่ต่อสู้หลบเรือจากตากดนะครับ นำเรือมาที่กอแปด อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปที่งอสอง คู่ต่อสู้ถอยโคนกลับมาที่ตาคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามาครับไล่เรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือลงไปที่กอสอง จะไล่เรือของอาจารย์นกกระจิบนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่คอสี่ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกเรือรุก อาจารย์นกกระจิบนำเรือขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปที่ตาขอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบส่งโคนปักขึ้นมา บุกคู่ต่อสู้ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้ามาที่งอแปด อาจารย์นกกระจิบนำโคนกินแลกโคนคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยเม็ดลงมากิน พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ ตัดสินใจนำม้าที่คอสี่กินเบี้ยคู่ต่อสู้รุก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ยรุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตาจอแปด อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยไล่ม้า คู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ชอแปด อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาที่ตาชอเจ็ด คู่ต่อสู้นำเม็ดไปไล่ม้าครับ อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาที่ชอสาม คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปที่ตาชอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนไหลขึ้นมาที่ตางอสี่ คู่ต่อสู้นำเรือไปที่กอสามครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก คู่ต่อสู้ถอยม้ามาปิด อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่เม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยเม็ดมาไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบดึงเรือถอยลงมาที่ขอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปที่ตาขอเจ็ด จังหวะนี้คู่ต่อสู้พลาดแล้วนะครับถูกอาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยคร่อมม้าคร่อมโคน คู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้โคนกินเบี้ยหงายครับ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากินโคนหงายไล่ม้า คู่ต่อสู้ถอยม้ามาไล่กินเบี้ยหงาย อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาจอห้า คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเม็ดไปไล่โคน อาจารย์นกกระจิบนำโคนกินเม็ด คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินเบี้ยหงาย อาจารย์นกกระจิบนำม้าบุกเข้ามาที่ตาจอห้า คู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอสาม คู่ต่อสู้ถอยเรือมารุก อาจารย์นกกระจิบเดินขุนขึ้นมาจอสี่ คู่ต่อสู้นำเรือมารุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนบุกเข้ามาที่ตาชอห้า ทำแต้มขุนหานะครับ คู่ต่อสู้นำม้าไปรุกที่งอสี่ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ตาชอหก คู่ต่อสู้นำม้ามารุกที่จอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนกินเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมาที่ตาจอหก อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก คู่ต่อสู้ถอยม้ามาปิด อาจารย์นกกระจิบมีหนึ่งทีรุกจนนะครับ ปักโคนขึ้นมา รุกจนครับผม อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสี่ เตรียมเปิดในรูปของไม้โยงขวาตามที่ถนัดนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตั้งรับด้วยเบี้ยงอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาชอสาม คู่ต่อสู้ปูเบี้ยคอห้า อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอสี่ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นคอหกเป็นม้าขวาเช่นเดียวกัน อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาชอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาจอสาม คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นงอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นชอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวา คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นไปเป็นม้าโยงขวาเช่นเดียวกัน อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบแปรขบวนด้วยเบี้ยก้ามปูเหมือนเดิมครับ เหมือนในเกมที่หนึ่งนะครับ ในจังหวะนี้คู่ต่อสู้เลือกตั้งรับด้วยการนำเรือมาที่ตาชอแปดครับ เตรียมส่งเบี้ยชอหกไปชอห้า อาจารย์นกกระจิบจึงปูเบี้ยชอสามขึ้นมาชอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจเดินเบี้ยจอหกไปจอห้า อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการส่งเบี้ยชอห้าขึ้นมา คู่ต่อสู้นำเบี้ยริมนะครับขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยริมเข้ามากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยสูงขึ้นไปไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอสี่ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเม็ดหงายไล่โคน อาจารย์นกกระจิบใช้โคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเบี้ยที่ฉอสี่ไล่โคน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเม็ดไปไล่โคนครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจนำเบี้ยที่ชอห้ากินเบี้ยที่ชอหกหงายไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาที่ตาชอห้า คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกโคน อาจารย์นกกระจิบนำม้าเข้ามากินครับ คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปที่ตางอหก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาตาจอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเม็ดไปไล่ม้าครับ อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่ตาจอหกโจมตีเม็ดคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเบี้ยไปผูก อาจารย์นกกระจิบส่งม้ามาโจมตีโคนคู่ต่อสู้ครับ มาคร่อมโคนคร่อมเบี้ย ถ้าคู่ต่อสู้แก้ไม่ดีจะถูกม้าอาจารย์นกกระจิบรุกฆาตกินเรือนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำขุนนะครับขึ้นไปที่ตางอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการถอยม้ากินแลกกับเม็ด คู่ต่อสู้กินตอบ อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ยรุก คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ตาคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบกินเรือรุก คู่ต่อสู้นำเรือกินตอบ พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลองที่ชอหนึ่งครับ คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปบุกครับที่ตาจอห้า จะหงายเบี้ยนะครับ อาจารย์นกกระจิบตอบโต้กลับด้วยการกินเบี้ยในของคู่ต่อสู้ที่คอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้หงายรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอสาม คู่ต่อสู้ใช้โคนกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาคร่อมม้าคร่อมโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนกินเบี้ยหงาย คู่ต่อสู้ถอยโคนกลับมาครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุน คู่ต่อสู้ขยับขุนมาที่ตางอเจ็ด จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งโคนมาไล่ม้าครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้ากินเบี้ยริม อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นงอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาซ้อน จะกินม้าครับฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาผูก อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่ตาจอสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยกอห้า อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยคอสามขึ้นมาคอสี่ไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้าถอยมากินรุก อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินม้า คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบเดินเรือชอหก คู่ต่อสู้ถอยโคนกลับมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ตากอหก คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยขึ้นไปกอสี่ อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนจากตากดนะครับนำขุนขึ้นไปคอหก อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่ตางอสาม คู่ต่อสู้นำขุนไปไล่กินเรือนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจับกินม้า จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้าไปที่ตาคอหก เป็นการเดินที่ผิดพลาดมากนะครับ อาจารย์นกกระจิบมีหนึ่งทีรุกจนนะครับนำเรือที่ยอเจ็ดมาขอเจ็ดรุกจน ชนะคู่ต่อสู้ไปได้อย่างสวยงามนะครับผม อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสี่ หน้ากากตุ๊กตุ๊กพัฒนาคนขึ้นชอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอสี่ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาชอสามเป็นม้าขวาครับ คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาชอสอง คู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาจอสาม คู่ต่อสู้ปูเบี้ยงอห้าเป็นเบี้ยคู่กลางนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้ายงขวาครับ คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นงอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอสอง คู่ต่อสู้ปูเบี้ยกอห้า เหตุผลที่คู่ต่อสู้เดินเบี้ยริมนะครับไม่ต้องการให้อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยขอสามขึ้นมาขอสี่ เพราะถ้าเดินมานะครับจะถูกกินตัดเบี้ย เบี้ยริมของอาจารย์นกกระจิบ จะขึ้นมากินไม่ได้เพราะว่าเรือจะขาดนะครับ อาจารย์นกกระจิบเดินขุนมาที่คอหนึ่ง คู่ต่อสู้ปูเบี้ยขอห้า อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ขอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินเบี้ยยอห้า ท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าฝ่ายคู่ต่อสู้หน้ากากรถตุ๊กตุ๊ก เดินเบี้ย ในหลายจังหวะนะครับ การเดินเบี้ยหนึ่งครั้งจะทำให้ขาดการพัฒนาหมากตัวใหญ่ไปหนึ่งครั้งนะครับ ดังนั้นการจะเดินเบี้ยก็จะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับ และจะเห็นว่าอาจารย์นกกระจิบเปิดหมากได้พร้อมกว่านะครับจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่กอหนึ่งมากดขุนครับ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่งอแปด เมื่ออาจารย์นกกระจิบพร้อมแล้วนะครับเดินเบี้ยชอสามขึ้นมาชอสี่เป็นเบี้ยปีกอินทรี บุกโจมตีคู่ต่อสู้ทันที ฝ่ายคู่ต่อสู้ ตัดสินใจกินเบี้ยที่ชอสี่ไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมากิน คู่ต่อสู้กินแลกเบี้ยที่ชอสี่ไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ตัดสินใจแลกเรือออกไปหนึ่งลำครับ อาจารย์นกกระจิบกินตอบ เมื่อฝ่ายคู่ต่อสู้รู้ว่าการพัฒนาตัวหมากช้ากว่าอาจารย์นกกระจิบนะครับ จึงพยายามที่จะนำตัวหมากขึ้นไปแลกเพื่อที่จะเสมอนะครับจังหวะนี้จึงนำเม็ดขึ้นไปแลก อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาผูก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจเดินเบี้ยขอสี่ ยอมเสียเบี้ยฟรีหนึ่งตัวนะครับเพื่อทำลายโครงสร้างเบี้ยของอาจารย์นกกระจิบ มาดูว่าอาจารย์นกกระจิบจะมีวิธีรับมืออย่างไรนะครับถ้าหากถูกคู่ต่อสู้บุกแบบนี้ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยริมขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจ ใช้เบี้ยคอสามกินเบี้ยที่ขอสี่เลยครับ แล้วคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยคว่ำไปไล่โคน นี่คือการตอบโต้ของฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับหน้ากากรถตุกตุก ถ้าอาจารย์นกกระจิบถอยโคนเม็ดจะเสียฟรีนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจนำม้ากินแลกกับเบี้ยและเม็ดนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เม็ดกินม้า อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินเม็ด ซึ่งจะเห็นว่า จะเป็นเม็ดบวกกับสองเบี้ยคว่ำสู้กับม้าของคู่ต่อสู้นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นขอหก อาจารย์นกกระจิบนำโคนที่คอสองขึ้นมาคอสาม คู่ต่อสู้ส่งโคนไปที่ขอห้า อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามาคอห้า คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ขอแปด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจับกินโคนคู่ต่อสู้ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ขยับขุนผูก อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยชอสี่ขึ้นมาชอห้า คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกเบี้ย จังหวะที่คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกทำให้เม็ดของอาจารย์นกกระจิบกินเข้ามานะครับไม่ค่อยดีนะครับผม รอให้อาจารย์นกกระจิบกินแลกเข้ามาจะดีกว่านะครับ จะได้มีโอกาสพัฒนาม้าขึ้นนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดนะครับลงมากิน คู่ต่อสู้ส่งม้าขึ้นไปจอห้า จะกินเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบไม่ต้องการเสียจังหวะนะครับตัดสินใจส่งเบี้ยคว่ำขึ้นมาไล่ม้าเลย ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่คอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้ากินเบี้ยที่ขอสี่รุก อาจารย์นกกระจิบนำโคนที่คอสามขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปกิน จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำโคนกินเบี้ยที่คอหก คู่ต่อสู้นำเรือมากดกินโคน บังคับอาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาผูก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยโคนมาปิด อาจารย์นกกระจิบส่งเม็ดมาบุกไล่ม้า คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดกินม้าครับ คู่ต่อสู้นำขุนกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอห้าขึ้นมา คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยชอหกไปชอห้า อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่จอสี่ คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปที่ชอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอสาม คู่ต่อสู้หงายเบี้ย อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปกิน คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ขอแปด อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก คู่ต่อสู้ขยับขุนหลบมาที่ชอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยรุก คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้นไปจอห้า อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยรุก คู่ต่อสู้หลบขุนไปที่ชอสี่ อาจารย์นกกระจิบถอยโคนมาที่งอห้า คู่ต่อสู้ใช้โคนกินเบี้ยที่ขอสาม อาจารย์นกกระจิบถอยโคนมาที่จอสี่ คู่ต่อสู้นำโคนถอยมารุกครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนกินโคน คู่ต่อสู้ใช้ขุนกินโคนที่จอสี่ ซึ่งจังหวะช่วงนี้ถ้าหากทุกท่านเป็นหมากของคู่ต่อสู้ ให้นับสักกระดานไปด้วยนะครับผมจะได้มีโอกาสเสมอ นะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก คู่ต่อสู้หลบขุนไปที่ฉอสาม อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาที่จอห้า คู่ต่อสู้นำเรือมาที่กอแปด อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ชอสอง อาจารย์นกกระจิบ นำเรือมาที่ขอสาม คู่ต่อสู้นำเรือไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่งอห้า คู่ต่อสู้ถอยโคนมาที่ยอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายไปที่งอสี่จะนำขุนเข้าไปนะครับ คู่ต่อสู้ขยับขุนมาที่ชอสอง อาจารย์นกกระจิบนำขุนไปที่จอสี่ คู่ต่อสู้ถอยโคนมาไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงไปที่ชอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาจับกินโคน คู่ต่อสู้นำโคนไปที่ยอห้า อาจารย์นกกระจิบนำม้ารุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ชอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายมาที่ฉอห้า คู่ต่อสู้เดินโคนให้กินครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้าไปรุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่จอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินโคน คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเบี้ยหงายรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนกินเรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้นับสับหมากสิบหกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คู่ต่อสู้ หนีนับหก อาจารย์นกกระจิบนำขุนเข้าไปครับ คู่ต่อสู้หนีนับเจ็ด อาจารย์นกกระจิบดึงเรือมาที่กสอง คู่ต่อสู้นับแปด ขุนตามครับ คู่ต่อสู้นับเก้า ขุนตาม คู่ต่อสู้นับสิบ อาจารย์นกกระจิบนำเรือลงไปที่กหนึ่งรุกจนครับผม